พบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆในวันหยุดนะคะ วันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมา ทำเมนูต้มเส้นนะคะ เครื่องวันนี้นะคะ ก็จะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่แอดจะใส่นะคะ ก็จะมี คะน้า มีถั่วงอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมที่เราจะใส่นะคะ นี่ค่ะ เราใส่นะคะ เครื่องที่เราจะต้มอันพริกอันนี้แอดจะเอามาคั่วนะคะ เพื่อจะกิน กับกะปิ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมกับรากผักชีนะคะ ใครจะตำพริกไทยลงด้วยหรือใส่พริกไทย ป่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอที่อาจจะใช้ในการต้มข้อไก่นะคะ ข้อไก่นี่เขาจะคล้ายๆตีนไก่ เวลาต้มเขาต้องใช้เวลานาน ก็เลยแอดก็เลยจะใช้มะละกออ่อนนะคะ ใช้ยางมะละกอในการต้มเพื่อที่จะให้ มันเป็นเคล็ดลับนะคะ ที่ ใช้ต้มแล้วจะทำให้ข้อไก่หรือตีนไก่เราเปื่อยเร็วนะคะ ประหยัดเวลาในการต้มนะคะ เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ที่ใช้ ก็จะมีลูกชิ้นหมูนะคะ ก็จะมีโครงไก่นะคะ ในการต้มน้ำซุปของแอดวันนี้นะคะ เส้นก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะคะ เป็นวุ้นเส้นนะคะ ทุกคน วุ้นเส้นจะเป็นตาเลยก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เรานะคะ ทุกคนนะคะวุ้นเส้นที่แอดใช้นะคะ ก็จะมีเลือดนะคะ ก็แค่นี้เลยนะคะ ในการต้มของแอด เครื่องจะเป็นเครื่องพะโล้เครื่องอะไรก็ได้นะคะ ในการต้ม แล้วก็ปรุงรส เหมือนน้ำต้มก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ ทุกคนเหมือนน้ำต้ม ก๋วยจั๊บนะคะ นี่แหละค่ะ เครื่องของแอดวันนี้นะคะ เรามาเริ่มการต้ม ข้อไก่กันก่อนเลยนะคะ ทุกคน เรามาเริ่มตุ๋นข้อไก่หรือว่าต้มตีนไก่กันเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำในหม้อนะคะ ตั้งไฟแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียมบุบนะคะ บุบประมาณ 4-5 กลีบก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วย เครื่องของเราก็จะมีตะไคร้มีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดนะคะ ทุกคน เครื่องเราก็จะมีแค่นี้นะคะ เครื่องต้มของเราเพื่อจะให้กลิ่นหอมส่วนพริก เราจะนำมาคั่วนะคะ ไว้ที่หลังตัวนี้นะคะ หลังจากที่เรา ใส่เครื่องลงไปในหม้อก็อย่าเพิ่งปรุงนะคะ ทุกคน แล้วก็ปิดฝา รอให้ น้ำของเรา เดือด ไม่เดือดนะคะ ให้น้ำเราร้อนสักพักหนึ่ง เราถึง จะมาปรุง แต่ก่อนนี้เราก็ใส่มะละกอนะคะ มะละกอนี่เป็นมะละกอ อ่อนนะคะ ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นเลยไม่ต้องล้างนะคะ ให้ล้างก่อนนะคะ แล้วก็หั่นให้มียางนะคะ เพราะว่ายางมะละกอจะเป็นตัวที่ทำให้ข้อไก่หรือว่าตีนไก่ของเราเปื่อยเร็วนุ่มนะคะ มีความนิ่มมีความละลายนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ ไว้สักพักหนึ่งรอให้น้ำที่เราต้มเครื่องนะคะ ให้ ร้อนสักพักหนึ่งเราถึงมาปรุงรสกันนะคะ ก็ พอน้ำร้อนนะคะ เริ่มเครื่องเราเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ มาปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เกลือนี่เราใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าเราเผื่อก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้เราจะต้มข้อไก่ก่อน เราจะยังไม่ต้ม น้ำซุปนะคะ ถ้าเราต้มให้เค็มเดี๋ยวข้อไก่เราจะ รสชาติจะเค็มนะคะ เพราะว่าเขาจะซึมพวกเครื่องปรุงเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่ผงชูรส ผงชูรสก็จะ ช้อนหนึ่งนะคะ เป็นช้อนโต๊ะ นะคะ แอดก็ไม่ใส่เยอะนะคะ ผงชูรสพูดผิดนะคะ 2ช้อนโต๊ะ แอดจะใส่อย่างละ2ช้อนนะคะ รอบแรก หลังจากนั้นก็จะใส่เป็นรสดีนะคะ รสดีจะเป็นรสไก่รสหมูก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากที่บ้านก็จะกิน เป็นรสดีรส หมูนะคะ รสดีแล้วก็จะใส่ด้วยกัน2ช้อนเหมือนกันนะคะ เป็นช้อนโต๊ะนะคะ อาจจะไม่พูนมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับหม้อนะ จริงๆหม้อแอดก็ ใหญ่นิดนึงนะคะ ต้มข้อไก่ประมาณกิโลนึงนะคะ ข้อไก่ที่แอดใช้วันนี้นะคะ จริงๆใครจะใช้เป็นตีนไก่ก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดคิดว่ามันกินยากแอดก็เลยใช้เป็นข้อไก่นะคะ กินง่ายนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเขาจะหวานเกินไป เพราะตอนนี้เราเป็นการตุ๋นข้อไก่นะคะ ให้เขาเปื่อยนะคะ หรือระหว่างนี้นะคะ ใครจะ เป็นเครื่องต้มพะโล้นะคะ ที่เขาห่อผ้าห่ออะไรที่เป็นเครื่องสำเร็จก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ต้มลงไปก็จะมีรสชาติมีกลิ่นเหมือนกับพะโล้นะคะ ที่เขาตุ๋น จากนั้นแอดก็จะใส่ซอสนะคะ เป็นซอสหรือว่าเป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ สูตรไหนก็ได้ลงไป แล้วก็ จะ ใส่ ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำหวานประมาณช้อนหนึ่งเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ สีสันต้มเส้นก็จะออกเป็นสีเข้มๆนิดนึงนะคะ บางคนก็คิดว่าต้มเส้นก็คล้ายๆกับต้มก๋วยจั๊บนะคะ แต่ว่าเส้นก็จะเป็นคนละประเภทกันนะคะ ซอสซีอิ๊วขาวก็อย่างละช้อนหรือ2ช้อนก็ได้นะคะ รสชาติก็จะออก น้ำต้มของเราจะออก อ่อนๆหน่อย จะไม่ นัวมากนะคะ เอาไว้เราต้มเสร็จแล้วนะคะ ต้มข้อไก่เสร็จแล้วเราถึงมาเติมน้ำแล้วก็มาปรุง อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะ ก็ประมาณช้อนนึงก็พอนะคะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะดำนะคะ เดี๋ยวเอาไว้รอเราตุ๋นตีนไก่หรือต้มตีนไก่เสร็จนะคะ เราถึงมาดูอีกทีนึงว่าถ้ายังไม่เข้มเราก็ถึงเติมเข้าไปอีกนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะยาวสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าแอดก็จะตัดเป็นช่วงๆนะคะ เพราะว่าขั้นตอนมันก็จะเยอะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าหม้อนี้นะคะ แอดก็ทำเยอะเหมือนกัน กินทั้งวันนะคะ ก็ลงทุนประมาณ 200 ไม่ถึง 250 นะคะ ก็คือกินทั้งบ้าน กินรอบเดียวไม่หมดนะคะ ก็กินหลายรอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมานำข้อไก่นะคะ ข้อไก่นี่ 1 กิโลนะคะ ลงไปตุ๋นนะคะ ทุกคน วันนี้การตุ๋นของแอดก็จะเป็นเตาถ่านนะคะ เตาถ่านก็จะมีความที่แบบได้อารมณ์ไปอีกแบบนึงนะคะ สไตล์แบบโบราณโบราณนิดนึง หลังจากนั้นก็ปิดฝาตุ๋นนะคะ ทุกคน ก็พอตุ๋นได้สักพักหนึ่งนะคะ แอดจะมาเปิดให้ดูนะคะ อันนี้ฟองไม่ขึ้นนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าเขาเดือดมากๆ ตอนนี้ข้อไก่เขายังไม่เปื่อยนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเวลาเราตุ๋นไปเรื่อย เดี๋ยวฟองเขาจะขึ้นนะคะ ถ้าฟองเขาขึ้นหน้านะคะ ก็ให้เราเอาทัพพีนะคะ ตักฟองเขาออกนะคะ เพื่อที่น้ำซุปเราจะได้ใสนะคะ ทุกคน ก็เครื่องเราก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงนี่ ถ้าเราต้มเสร็จนะคะ เราจะมาตักเครื่องเขาออกนะคะ ทุกคน เพราะว่าจะง่ายต่อการกิน เพราะว่าวัตถุดิบเราที่ยังไม่ได้นำลงไปในหม้อนะคะ ก็ยังมีอีกนะคะ อันนี้เป็นแค่ขั้นตอนแรกในการตุ๋นข้อไก่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ แอดก็มาตักออกนะคะ ทุกคน ตักเครื่องออกก็ได้ถ้วยใหญ่เลยนะคะ ทุกคน ก็เอาไปทิ้งนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เวลาเรามาต้มมาอะไรอย่างนี้ มันจะเกะกะนะคะ มันจะรกหม้อเราเกินไป เพราะว่ายังไงเครื่องเรากลิ่นมันก็ออกไปแล้วนะคะ อันนี้แอดก็จะเติมน้ำไปอีกถ้วยหนึ่ง ถ้วยใหญ่นะคะ ทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาชิมนะคะ รสชาติว่ารสชาติน้ำซุปเรานี่โอเคหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่โอเคนี่เราก็จะมาปรุงเพิ่มนะคะ อันนี้แอดจะไม่เน้นผงชูรสกับรสดีนะคะ เพราะว่าเครื่องเหมือนประมาณว่าเราต้มน้ำซุปตุ๋นน้ำซุปเขากลมกล่อมอยู่แล้วนะคะ พวกโครงไก่พวกข้อไก่อะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกระดูกน้ำซุปกระดูกที่อยู่ในไก่ก็จะลงไปนะคะ อันนี้แอดก็จะมาเพิ่มเกลือนะคะ อีกสักช้อนหนึ่ง เพราะยังไงตอนกินเราก็จะไปปรุงอยู่แล้วนะคะ เราก็ทำให้น้ำซุปเรารสชาติออกกลางๆนะคะ ก็มาเพิ่มน้ำตาลอีกนะคะ 2 ช้อนนะคะ ก็อาจจะเพิ่มซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสนะคะ ลงไปอีก อันนี้ก็เป็นซีอิ๊วดำนะคะ แอดก็เพิ่มลงไปเพราะว่าสังเกตดูว่าสีน้ำซุปก็จะไม่เข้มเท่าไหร่นะคะ อันนี้ไม่ตวงแล้วนะคะ เพราะว่าเราเริ่มรู้ปริมาณแล้วนะคะ ว่าเริ่มโอเค จริงๆการทำกับข้าวนะคะ แอดก็จะกะกะไม่ได้ตวงนะคะ อันนี้แอดตวงให้เผื่อให้เพื่อนๆได้กะเฉยๆนะคะ ทุกคน ก็จะชิมดูรสชาตินะคะ ถ้าได้โอเคก็ต้มนะคะ ให้เขาเดือดต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครงไก่ โครงไก่ก็ประมาณ 15 บาทนะคะ โครงหนึ่งก็ต้มเป็นน้ำซุปนะคะ ก็ได้กินด้วยนะคะ ก็ลงไปต้มนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ พอมาเปิดดูนะคะ พอเราปรุงนะคะ น้ำเขาร้อนแล้วก็ใกล้จะได้นะคะ เราก็จะเอามาเลือด เอาเลือดลงไป เลือดนี่จะหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ ทุกคน เพราะว่าเวลาเอาลงไปต้มเนี่ย ถ้าชิ้นเขาเละอาจจะทำให้เขาเละนะคะ ก็ตามด้วยลูกชิ้นนะคะ ก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครมีเส้นเล็กนี่ก็กินเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ ก็รู้สึกว่าเริ่มน่ารับประทานขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน นี่เราก็จะปิดฝาต้มต่อไปอีกนะคะ ทีนี้ หลังจากนั้นจากที่เราฆ่าเวลานะคะ ทุกคน เราจะมาลวกเส้นลวกผักนะคะ ผักวันนี้เราก็จะใช้เป็นคะน้าแล้วก็ถั่วงอกนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาลวกคะน้าลงไปก่อนนะคะ ลวกพอสุกนะคะ ไม่ต้องให้เขาสุกมาก เดี๋ยวคะน้าเราจะดำนะคะ ตอนลวกเนี่ยเราใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ทุกคน เกลือเวลาเราลวกผักลวกอะไรนะคะ ถ้าเราใส่เกลือเนี่ยจะทำให้ผักของเรามีสีสันสวยงามนะคะ สีสดสีสวยนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูผักนะคะ ตอนลวกสีเขาจะสวยนะคะ ทุกคน ก็จะลวกพอดีนะคะ น้ำก็ร้อนพอดีนะคะ เดือดพอดีนะ แล้วก็เอาลง ใครจะใส่น้ำมันก็ได้นะคะ ถ้าใส่น้ำมันก็จะทำให้สีเขามีความเงา ความสวย ความมันนะคะ หลังจากนั้นพอได้ที่นะคะ เราก็เอาตะแกรงนะคะ ช้อนขึ้นเพื่อไปพักไว้นะคะ อันนี้ผักคะน้านะคะ แอดจะไปพักไว้กับน้ำเย็นนะคะ หรือน้ำเปล่าก็ได้นะคะ เพื่อน็อกให้เขาไม่ดำนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แอดจะใส่น้ำให้เขาเย็นนะคะ เพื่อที่จะระงับดับความร้อนของเขานะคะ หลังจากนั้นแอดก็จะมาลวกถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกก็ลวกแต่พอดีนะคะ ลวกไม่ต้องสุกมาก ถ้าสุกมากเดี๋ยวยังไงเขาจะนิ่มจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็ลวกแต่พอดี เอาลงแป๊บนึงก็เอาขึ้นเลยนะคะ ทุกคน ช้อนขึ้นเลย พอลวกถั่วงอกเสร็จก็จะเปลี่ยนน้ำนะคะ เปลี่ยนน้ำเพื่อที่จะมาลวกเส้นนะคะ น้ำร้อนไม่ต้องเดือดนะคะทุกคน พอแค่น้ำร้อนๆเราก็เอาเส้นลงไปนะคะ เพราะว่าวุ้นเส้นเราเป็นเส้นสดนะคะ ก็จะลวกง่าย นี่ก็เอาขึ้นก็ยกหม้อลงก็พักก็เอาเส้นขึ้นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เส้นเขานิ่มแล้วนะคะทุกคน ก็เอาขึ้นพักนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แอดก็จะมาคั่วพริกนะคะทุกคน พริกก็จะเป็นพริกเขียวนะคะ พริกอ่อนบ้างแก่บ้างนะคะ อันนี้ก็จะลงคั่วในหม้อ หรือใครจะเสียบ เอาไม้เสียบแล้วก็ไปย่างเลยก็ได้นะคะ อันนี้แอดก็จะเติมน้ำลงไป พอที่แบบน้ำเขาร้อน พริกเขาก็จะสุกด้วยนะคะ พอพริกเขาสุกแล้วน้ำเขางวด พอน้ำงวดลงนี่ พริกเขาก็จะเริ่มเป็นพริกคั่วนะคะ เป็นสีแบบสีที่เราคั่วนะคะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็รับชมให้จบคลิปนะคะ เพื่อนๆจะได้ขั้นตอนในการทำนะคะ แต่บางคนก็ดูเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับการทำอาหาร สำหรับการต้มเส้นนะคะ การต้มเส้นก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่คล้ายๆต้มก๋วยจั๊บ คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวก็นิยมกินนะคะ ที่บ้านก็ชอบกินเหมือนกันนะคะ เราก็ใช้เวลาคั่วนานนิดนึงนะคะ กว่าน้ำเขาจะงวดลง กว่าน้ำเขาจะแห้งนะคะทุกคน น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวแอดจะพามาดูใกล้ๆนะคะ ว่าเวลาน้ำเขาแห้ง เวลาเราคั่วหม้อแห้งๆเขาจะพริกคั่วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีความสุก มีความไหม้หม้อนะคะ ก็กลิ่นหอม กลิ่นฉุนมากเลยนะคะทุกคน อันนี้เรากินกับกะปินะคะ จะอร่อยมาก สังเกตเป็นเหมือนพริกที่เขาเอาไปทำน้ำพริกหนุ่มนะคะ เป็นพริก น่าจะเป็นพริกชี้ฟ้าอ่อนไหมคะ สีเขียวๆแบบนี้ ก็เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูเครื่องเรานะคะ ก็จะเป็นพริกเผานะคะ อันนี้ก็ทำเองทั้งหมดนะคะ กระเทียมเจียวก็ซื้อเอานะคะ อันนี้เส้นก็ลวกแล้ว ก็ผักนะคะ ผักเราก็ลวก ก็คะน้าเรานะคะ ทุกคน สียังสวยอยู่นะคะ ตอนนั้นขึ้นจากน้ำ อันนี้ก็เราก็นำหม้อมาตั้งไฟอีกนะคะ ทุกคน เพื่อจะให้น้ำเขาร้อนนะคะ นี่นะคะ หน้าตาที่เราตุ๋นเราต้มก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน หน้าตาของต้มเส้น น้ำซุป แล้วก็เครื่องของเรานะคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะทุกคน ใครจะเพิ่มเป็นปีกไก่นะคะ เป็นสะโพกไก่ เป็นน่องไก่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่ถ้วยกันเลยนะคะทุกคน ขั้นแรกก็จะนำเส้นนะคะ ลงไปก่อน จัดเส้นใส่ถ้วย จัดผัก จัดอะไรให้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ถึงจะไปตักเครื่องมาใส่นะคะ นี่ก็เส้น เดี๋ยวเห็นเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงอีกสักครู่นี่ พอเอาน้ำเอาอะไรใส่นะคะ น้ำซุปใส่เขาก็จะไม่ติดกันแล้วนะคะ เขาก็จะออกกันเป็นเส้นใครเส้นมันนะคะ วุ้นเส้นก็จะกินเยอะนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่ามันไม่ค่อยอยู่ท้องนะคะ ก็วุ้นเส้นก็เป็นเส้นเล็กๆเนาะ แต่ก็ใส่ประมาณนี้ก็เต็มถ้วยนะคะ อันนี้ก็ถ้วยถือว่าถ้วยใหญ่นิดนึงนะคะทุกคน เราก็จะมาเอาผักเอาอะไรลงไปนะคะ ก็ใส่ถั่วงอกลงไปก่อนเลย ก็จะจัดผักนี่ก็ตามชอบใจนะคะทุกคน แล้วแต่เพื่อนๆชอบจะเป็นกวางตุ้งก็ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากผักบุ้งเนี่ยแอดจะทำก๋วยเตี๋ยวมากกว่านะคะ อันนี้ก็จะมาตักน้ำซุปเรานะคะ ตักเครื่องของเราใส่นะคะ แอดก็ชอบกินเลือดนิดนึงก็ใส่เยอะ ก็ข้อไก่ก็ตามชอบนะคะ ใส่น้อยใส่มากก็แล้วแต่เราเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้กะนะคะว่ากี่ถ้วย น่าจะได้10ไม่ต่ำกว่า10ถ้วยนะคะทุกคน ก็หน้าตานะคะ น่ารับประทานนะคะ ก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะลงไป จริงๆกระเทียมเจียวถ้าเราเจียวเองนะคะ แล้วก็มีน้ำมันหมูมีกากหมูลงไปเจียวนี่ จะหอมจะอร่อยมากนะคะ หอมพริก อันนี้พริกก็พริกเผาก็ทำเองนะคะ เผ็ดจัดจ้านมากเลยนะคะทุกคน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับต้มเส้นของเราวันนี้ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ